สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูยำเห็ดเข็มทองกรอบครับเมนูนี้จะคล้ายๆกับยำผักบุ้งกรอบนะครับแต่เราเปลี่ยนจากผักบุ้งเนี่ยมาเป็นเห็ดเข็มทองนะครับก็จะได้ความกรอบอร่อยความหอมไปอีกแบบหนึ่งนะครับตัวเห็ดเข็มทองเนี่ยเราชุบแป้งให้กรอบเลยนะครับทานเล่นๆเปล่าๆก็อร่อยนะครับหรือจะทานกับน้ำยำพริกเผาแซ่บๆนะครับที่เราใส่หมูใส่กุ้งใส่เม็ดมะม่วงกันแบบจัดเต็มเลยนะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของเห็ดเข็มทองกรอบนะครับเราใช้เห็ดเข็มทองหนึ่งห่อประมาณสองร้อยกรัมแป้งทอดกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแป้งข้าวเจ้าสองช้อนโต๊ะน้ำเปล่าเย็นจัดสองร้อยห้าสิบกรัมครับต่อไปในส่วนของน้ำยำนะครับเราใช้กุ้งขาวแกะเปลือกผ่าหลังสองร้อยกรัมหมูสับหนึ่งร้อยกรัมพริกขี้หนูซอยสองช้อนโต๊ะน้ำปลาสามช้อนโต๊ะน้ำพริกเผาสองช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะเม็ดมะม่วงอบห้าสิบกรัมหอมแดงซอยหนึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมซอยหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ต้นหอมขึ้นช่ายสองช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราจะมาเตรียมเห็ดเข็มทองกันก่อนนะครับอย่างแรกเราก็ตัดส่วนที่เป็นรากของเห็ดเข็มทองเนี่ยออกไปก่อนนะครับจากนั้นเราก็ใช้มือเนี่ยค่อยๆขยี้เห็ดเข็มทองออกเป็นเส้นนะครับอย่าให้จับตัวกันเป็นก้อนไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราไปทอดเนี่ยมันจะไม่กรอบนะครับ นี่นะครับใช้มือดึงออกเป็นเส้นๆเล็กๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปล้างผ่านน้ำเปล่าแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งนะครับเป็นการล้างเอาฝุ่นออกครับขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมแป้งทอดกรอบกันเลยนะครับอย่างแรกเราใส่แป้งทอดกรอบลงในอ่างผสมตามด้วยแป้งข้าวเจ้าจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าเย็นจัดลงไปนะครับแล้วก็คนให้เข้ากัน daddy จะทยอยใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับตัวน้ำแป้งจะได้ไม่เหลวจนเกินไปครับพอเราคนจนเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยครับนี่นะครับตัวน้ำแป้งจะเหลวๆแบบนี้นะครับเพราะเราไม่ต้องการให้เคลือบเห็ดหนาจนเกินไปครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำเห็ดที่เราสะเด็ดน้ำจนแห้งแล้วมาใส่ลงในอ่างผสมนะครับเราจะแบ่งเห็ดเข็มทองมาผสมกับน้ำแป้งทีละกระทะนะครับวิธีการนี้ก็จะทำให้แป้งเนี่ยไม่เคลือบกับเห็ดหนาเกินไปนะครับแล้วก็จะช่วยประหยัดน้ำแป้งด้วยครับ นี่นะครับเราผสมแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับจากนั้นเราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยครับ daddy จะใส่น้ำมันลงในกระทะให้เยอะสักนิดนึงนะครับกะว่าให้เห็ดเข็มทองเนี่ยมันไม่ติดกับก้นกระทะนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่เห็ดเข็มทองลงไปทอดได้เลยครับเวลาเราใส่ลงไปเราก็พยายามเกลี่ยเห็ดเข็มทองเนี่ยอย่าให้ติดกันเป็นก้อนนะครับจากนั้นเราก็ทอดด้านหนึ่งให้เหลืองกรอบนะครับแล้วเราก็ค่อยกลับด้านครับพอเรากลับด้านแล้วเราก็สามารถแยกเห็ดเข็มทองเนี่ยออกเป็นชิ้นได้เลยนะครับจากนั้นเราก็ทอดต่อไปเรื่อยๆให้เห็ดเข็มทองเนี่ยเหลืองกรอบทั้งสองด้านเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำยำกันนะครับ อย่างแรกเราจะรวนหมูกับกุ้งให้สุกก่อนนะครับ daddy ใส่น้ำเปล่าลงในหม้อเล็กน้อยประมาณ สามถึงสี่ ทัพพีนะครับ จากนั้นเราก็ใส่หมูสับลงไป แล้วก็บี้หมูสับอย่าให้จับตัวกันเป็นก้อนครับ พอเราบี้หมูสับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่กุ้งขาวแกะเปลือกผ่าหลังลงไปเลยครับ เราก็รวนหมูกับกุ้งเนี่ยให้สุกพร้อมๆกันเลยนะครับ พอหมูกับกุ้งสุกดีแล้วเราก็ยกลงจากเตาได้เลยครับ น้ำที่เรารวนหมูกับกุ้งเนี่ยเราไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ในน้ำยำครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มยำกันเลยนะครับ อย่างแรกเราใส่น้ำพริกเผาลงในอ่างผสมครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ เสร็จแล้วก็เป็นน้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวครับ จากนั้น daddy จะนำน้ำที่เรารวนหมูกับกุ้งเนี่ยมาใส่ลงไปด้วยนะครับ ตัวน้ำยำจะได้ไม่แห้งจนเกินไปครับ เราใส่ไปประมาณ สองถึงสาม ทัพพีนะครับ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะเติมพริกขี้หนูซอย กระเทียมซอย หอมแดงซอย เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบหรือจะเป็นถั่วอบก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมแล้วก็ขึ้นฉ่ายลงไปครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามชอบเลยนะครับ พอได้รสชาติที่เราถูกใจแล้วเราก็ใส่หมูสับแล้วก็กุ้งลวกลงไปครับ นี่นะครับ ตัวกุ้งก็จะเด้งๆแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็นำไปตักใส่ถ้วยเตรียมไปเสิร์ฟกับเห็ดเข็มทองกรอบได้เลยครับ ในหนึ่งสูตรของเราวันนี้เราสามารถตักแบ่งออกได้เป็นสองชุดเลยนะครับ นี่นะครับ เราตักส่วนผสมใส่ถ้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปเสิร์ฟกับเห็ดเข็มทองกรอบเลยครับ เวลาไปเสิร์ฟเนี่ยเราจะตักแยกเป็นถ้วยแบบนี้ก็ได้ หรือจะราดไปกับเห็ดเข็มทองเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูยำเห็ดเข็มทองกรอบครับ เมนูนี้จะคล้ายๆกับยำผักบุ้งกรอบนะครับ แต่เราเปลี่ยนจากผักบุ้งเนี่ยมาเป็นเห็ดเข็มทองกรอบนะครับ ก็ได้ความกรอบอร่อยความหอมไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวเห็ดเข็มทองเนี่ยเราจะนำมาทานเล่นๆก็ได้นะครับ จะมาจิ้มกับน้ำจิ้มไก่หรือจะมาจิ้มกับซอสอะไรก็ได้นะครับ รับรองว่ากรอบอร่อยแล้วก็กรอบนานด้วยนะครับ หรือใครจะนำเห็ดเข็มทองสูตรนี้ไปทอดขายก็ได้นะครับ ไปคลุกกับผงปาปริก้าบาร์บีคิวแบบนี้ก็ทำได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ